พามาชมบรรยากาศงามๆแก่งกะเบา ของจังหวัดมุกดาหาร เที่ยวแก่งกะเบาไปด้วยกันจ้า มึงก็เจ้าเฮ็ดอีหยังห้อยตัวนี้เต้นอยู่น่ะคืองามแท้ ระฆังบัดนี้คืองามแท้ มึงระฆังใหญ่เขาเจ้า โอ้ยดอกไม้หลายหลากมากสีมึง ผู้ใดล่ะนำหน้าไป อันนี้แสดงว่าเป็น ผู้นำเที่ยวเนาะ โอ้ยหลายคัก มันก็เจ้าเฮ็ดอีหยังงามๆเป็นห้อยเอาต้นแต้นอยู่น่ะ คือคือหมวกคือคือ อีหยัง พญานาค พญานาคเบิ่งไปไกลๆมันก็สิเป็นแม่น้ำโขง อยู่ริมแม่น้ำโขง อันขึ้นบันไดมานี่ก็สิเป็น ผู้ผู้นำเที่ยวไปฮอดก่อนแล้วพุ่น ไปยืนชมอยู่ อันนี้ก็สิเป็นป่าเนาะบัดนี้มาแผนกป่าเด้บัดนี้ ป่าป่าหยังแหน่ละบาดมาเบิ่งค่ะพี่น้องมาเบิ่ง อันนี้ปลาบึกบ่ปลาหมึกปลาบึก <laughs> ปลาบึก <laughs> อันนี้ปลาอิหยังซั่นบัดนี้ อันนี้ก็สิเป็นปลา ปลาหยังน้อบัดนี้เนาะ ปลาสวายหนูว่าซั่น โอ้ปลาสวายปลาแม่น้ำเด้ปลาแม่น้ำโขง ปลาแม่น้ำโขงเขาเจ้าว่ามันแซ่บเด้ แซ่บบ่ได้กินง่ายๆเด้นี่อันนี้ปลาเทโพบ่นี่ โอ้เป็นตัวแนวนี้เนาะ อันนี้ปลาหยังนี่ปลาขาวดำว่าซั่นโอ้ ปลาขาวว่าเป็นตาลาบแซ่บเลยเนาะบัดนี้ ปลาขาวดำ ส่วนมากมีแต่ปลาขาวอีหยัง เขาเจ้าเอิ้นคล้ายๆปลาสวายเนาะปลาขาวเนาะ อันนี้ปลาหยังซั้นนี่ ปลาเอิ้นปลาเอิญปลาหยังก็ล่ะนี่โอ้ยมึงมีเกล็ดพร้อมปลาอันนี้ อันนี้ปลาหยังเนาะบาดนี้ ปลาสร้อยปลาสร้อยขาวว่าซั่น ตัวนี้ปลา ปลากระเบนปลากระเบนว่าซั่นเพิ่นน่ะ ปลากระเบน ขาวว่าซั่น อันนี้ปลาหยังบัดนี้อันนี้ปลา ปลากาดำปลากาดำว่าซั่นโอ้ ชื่อปลานี่ปลาหยังเนาะบัด ปลากายว่าซั่นมันสิคล้ายๆปลาตองเนาะปลากายเนาะมื้อนี้ ปลาแม่น้ำโขงล้วนๆเลยนี่ อันนี้ปลาหยังเนาะนี่ปลาขาวว่าซั่นโอ้ปลาขาว เฮ้ยเป็นตัวใหญ่เด้เนาะปลาขาวเนาะ นี่ปลาหยังปลาจระเข้ตัวนี้ ตัวดำๆคือแขนี่ มันสิมีหนวดมีหยังพร้อมคือแขบางตัวมัน เอ้ยพามาชมบรรยากาศป่าเนาะบัดนี้ป่าป่า ออกจากป่าแล้วสิไปไสเนาะบัดนี้เนาะ ออกจากป่าแล้วก็สิพากันไปทางใดละบัดผู้นำเที่ยว ไปไสเนาะผู้นำเที่ยวบัดนี้ กลับบ่บัดนี้กลับ กลับแล้วบัดนี้กำลังกลับ พู้นเหลียวลงไปพู้น ข้างลุ่มมันก็สิเห็นพญานาคก็เห็นแม่น้ำโขง อันนี้กลับขึ้นมาข้างบนแล้วเด้อบัดนี้ มาอยู่เทิงๆนี่สิกลับแล้ว
พี่เกียร์มาแล้วบ่ พี่เกียร์
บาย ค่ำ บายค่ำลูก พู้นน่ะแม่น้ำโขงพญานาค กลับเด้อบัดนี้ ออกมาทางนอกแล้วบัดนี้ พู้นทางกลับพู้นทางกลับ พากลับไปเด้อบัดนี้ อืม มาพ้อดอกไม้ ดอกสีม่วงม่วงบาดนี้ ดอกอิหยังดอกเขาเจ้าเอิ้นดอกหยังเนี่ยบ่รู้จัก พู้นน่ะไปก่อนแล้วผู้นำเที่ยว จะกลับแล้ว แก่งกะเบา เที่ยวแก่งกะเบา ฮอดไสละน้อบาดนี้พาย่างไปทางใดอีกน้อบาดนี้ ผู้นำเที่ยวพาย่างไปไสอีกน้อบาดนี้ โอ้ พู้น สิพาขึ้นบันไดบ่น้อบาดนี้ พู้นน่ะบันได สิขึ้นไหวบ่ล่ะบาดนี้พู้น ขึ้นไปที่ข้างบนเทิงพู้นล่ะ จั่งสิเป็นถนน รถก็จอดอยู่ข้างบน ลงมาก็พอไหวอยู่ แต่ว่าขาขึ้น สิไหวบ่ล่ะนี่เบิ่งบันได เพิ่นก็สิประดับดอกไม้ไปตามบันได เพิ่นสิประดับงามงามดอกพู้นน่ะ ทางขึ้น ทางขึ้นทางลง โอ้ย เหลียวเห็นก็เป็นตาเมื่อยแล้วบัดนี้สิย่างขึ้นบันไดจักขั้นแล้วนี่ ส่ำนี้ก็ถือว่าบ่สูงดอก แต่ว่ามันเลาะมากลับมาแล้วมันเมื่อยเนาะ จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ